แต่เป็นสาวจะตายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละฝันดีนะต้องละวันนะพอพบว่าผู้ชายก็ พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปหน้าจือเจดีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียผัวให้ตั้งหลายหนละเสียลงเสีย ตั้งห้าหกที ตกใจแล้วตื่นมาตีสี่ แม่ เสียดายจังเฮ้อ เสียดายจัง แม่ เสียดายจัง ตีห้าไม่เดินก็ด่วนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรนะ ยิ้มกระสีกระซิกเอาน่ารักน่ายินดี เพียนมาอ่อนอสอ ทำสนอมากเม ฝันว่าละคิดอยู่ว่างว่างถ้าถูกลวน ลาม โอ้ย ถ้าถูกลวนลาม ถ้าถูกลวน ลาม ถ้าถูกลวน ลามไปไหน อ๋ออ๋อตกใจนึกว่าจะไปเอาเมื่อยนะเมื่อยนะโอเค แม่แม่โอเคไหมคะ แม่แม่โซนนี้โอเคไหมคะ ถ่ายทันไหมเมื่อกี้ ทันนะโซนนู้นโอเคไหมคะ โอ้ คือคือตอนนี้ถามอะไรไปไม่มีเสียงตอบรับแล้วเพราะว่ากำลังสนใจคุณ เจ อาร์ อยู่นะ ฝันว่าละคิดอยู่ว่ามๆถ้าถูกลวนละจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมดหมัดหมดหมัดเขาจับหัวเจ ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่เสียดายจังเฮ้อ เฮ้อ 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 แม่ แม่อืมเอออืม แม่เฮ้อเฮ้อเฮ้อเออเออแม่ อะแม่เออแม่อีกทีนึงแม่แม่อีกทีนึงแม่อีกทีนึงแม่ แม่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  อ่า ตรงกลางบอกว่าไม่เห็นเลยนี่เต้นอยู่ตรงข้างใช่ไหม สอง หนุ่มตอนนี้คือด้านข้างน่าจะท้องแล้วตรงกลางยังไม่เห็นไปได้ตรงกลางเลยได้กัน
เออ
เอ่อโซนข้างเวทีนี้คือท้องทุกคนแล้วตอนนี้
เราต้องทั่วถึงนะเจ
เป็นท้องทิพย์โอ้
น้องเจแอนน้องบอสชิกระตอกน้อย
โอ้ยหนู บ่เป็นเลขขึ้นแล้วบ่
เออ
ก็จะเป็นนางไห้เขาบายครับเนาะกูเอาเมยแต่ละมือแต่ละเว้นแดนเซอร์ก็ได้
นั่น นั่นลูกไส้เจ้าดูได้เอาเด้อ
ฮะ
ลูกไส้เจ้า
รักษาหำคุมบ่รุ่นนี่ ขาที่รัก อาเจอากำลังมาแป๊บนึงนะไปตรงกลางอ่ะ
เจ อา
ฝันว่าละคิดอยู่ว่าว่าถ้าถูกลวนลาม
จัดไปเพื่อน เอาให้ถึง ให้อยุธยารู้ว่า
ถ้าถูกลวนลาม
เอา
โอ้
ให้
นี่นี่แน่นี่แน่
ให้อยุธยารู้ว่า
ว่า
น้องน้อยมีอยู่จริง
คุณบูลลี่นะ
ไม่บูลลี่
คุณเนมบูลลี่คุณจะคิดว่าทุกคนสี่สิบเก้าเท่าคุณมันไม่ได้
เฮ้ย ไอ้นั่นเลขก็สี่สิบเก้าสี่สิบสาม
คุณ มันมาละคิดอยู่ว่างว่างถ้าถูกลวนลามละทำไงดี ความคิดพอหยุดลงมาก็มุบมับมุบมับพอจำพอเจ ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจังแม่ เออนี่แน่นี่แน่
นี่น่ะ เออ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 
แน่เออ เอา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 อีกเอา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 อีกเออแป๊บนึงนะคะคือคนเต้นเท่าไหร่เออคนไลฟ์สดซูมมากเลยนะคะพี่
เออ
ไหนบอกเลิกแล้วซูมทำไม
เลิกตั้งนานแล้ว
ไหนบอกเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
อาจารย์เลิกแล้ว
เสียดายจังเฮ้อเอาเสียดายจัง บอก เนี่ย
ส่งข่าวขนาดเราเนาะ
ไปถึงก็เตือนคิดตอนตัวเตือนวันนั้นเด็ก ผู้ชายอะไรนะยังอยากกระซิกกระซิกน่ารักน่าชัง เพียงออดออดซอนคำสนอกมากมี วันว่าละคิดอยู่วันว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงตี ความคิดนะพอหยุดโลกปากมุกมับนุบนับมุกมับนุบนับมุกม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 ับ ดี
พอหนุ่มคนนี้เขามากับความไวแสง
ดี เออ เออ จริงๆ
เออ
เข็มขัดอันนี้มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เข็มขัดใคร
เข็มขัดคุณ เจ อาร์
ทำไมอ่ะ
มันดูมีประโยชน์ดี
ทำไมมีประโยชน์อ่ะ
โอ้ย
ไม่เห็นนะผมไม่เห็นไงไหนเนี่ยขอดูใหม่ดิ
ความคิดนะพอหยุดลงปากอะมุบมับนุบนับมุบมับมุบมับมุบมับเออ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 
อ๋อ
เออเออมุบมับมุบมับมุบมับเขาจับเขาจีตกใจตื่นมาเสียหนึ่งเฮ้ยเพลงอะไรนะเพลงอะไรเพลงหลง
หลงวัดนะฮะ
เพลงหลงที่ลำไยร้องอันนี้ร้องได้แต่นักดนตรีหลงมาติวันนี้
อ่ะ